ครับ สวัสดีครับ พบกับผมพรเทพฟูดุลระยะวัฒนานนท์อีกครั้งนะครับ วันนี้จะกลับมารีวิวเรื่องเครื่องวัดตัวใหม่นะครับ satlink ST-6986 นะครับ หน้าจอก็จะมีไอคอนอยู่ 2468 ไอคอนนะครับ ตัวเครื่อง body เครื่องก็ดูดีนะครับ บึกบึนนะครับ ก็จะมี AV in out นะครับ มีต่อ LAN ได้นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แจ็ค input ตรงเสียบสายวัดก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนได้จะไม่มีอาการหักแล้วมันเป็นเรื่องวุ่นวายต้องถอดบักกีนะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้แล้วนะครับ ปุ่มกดต่างๆก็นิ่มดีครับ ก็ทุกอย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทีนี้ครับขอวัดดาวเทียมดูก่อนเนาะนะครับ ขอเสียบสายดาวเทียมก่อนนะครับ เข้ามาก็จะมีดาวเทียมตั้งแต่ 74 องศาตะวันออกนะครับ ไปจนถึง 180 องศาตะวันออกนะครับ มี 88 ดวงนะครับ ทีนี้เข้ามาที่ไทยคมแล้วกัน 78.5E นะครับ ก็คือ 78.5 องศาตะวันออก แล้วก็ค่า LO นะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมด 18 ดวง 18 ค่า LO ว่างั้นนะครับ หลักๆเราก็ใช้แค่ถ้าเป็น C band ก็ใช้แค่ 5150 นะครับ ที่มาใหม่ก็คือ 5750 นะครับ ช่างหลายคนก็รู้จักแล้วนะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้จักแต่คงรู้จักเร็วๆนี้นะครับ 5950 อันนี้ผมเองก็ยังไม่รู้จัก ส่วน 9750 ก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะ ก็ Universal อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน 1,000 ก็น่าจะเป็นของ KU เดี๋ยวมาหมายถึงองค์กรอื่นน่าจะใช้แล้วนะครับ แต่ว่าตามบ้านชาวบ้านน่าจะยังไม่ใช้นะครับ พูดผิดก็ไม่ใช่ 1,000 10,000 ครับ 10,000 ชาวบ้านก็น่าจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่าระดับห้องส่งระดับอย่างไทยคมน่าจะใช้นะครับหรือพวกเคเบิลต่างๆเพราะว่าคุ้นตาอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับมีเยอะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คือว่าถ้าคุณมีLB ที่มี LO ตามนี้ครับตามที่ขึ้น นะครับ ก็สามารถ ใช้ได้วัดได้หมดนะครับ11300ก็มีนะครับ5150/5750ก็มีนะครับเนี่ยยอดฮิต Universal อันนี้เราก็มีนะครับมีครบนะครับไม่ต้องห่วง10750ก็มี10700ก็มีนะครับ10600ก็มี นะครับก็ขอผ่านไปนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว นะครับเข้ามาเลย ทีนี้ อันนี้ TP ต่างๆนะครับ จะใช้ก็ หรือไม่ใช้ก็แก้ไขได้ครับตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับก็เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเราวัดอยู่ที่3711นะครับ3711 symbol rate 15,000นะครับจะบอกค่า power ค่า mer นะครับบอกหลายอย่างบอกหมดนั่นแหละค่า cn นะครับ ค่าเบอร์ตรงนี้เบอร์จะผิดปกตินิดนึง นะครับ ถ้าเบอร์ผิดปกติลองเข้าไปดู ใน Constellation ได้นะครับปุ่มสีเขียวแต่ก่อนเข้าก็ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องความถี่บอกแล้ว 22K off บอกแล้วนะครับ จะบอกว่าเราตั้งเครื่องไว้ตั้งค่าไว้ยังไงจะบอกหมดนะครับ ตรงนี้ก็มุมส่ายนะครับมุมส่ายตรงนี้ก็มุมเงยตรงนี้ก็ค่า polarize นะครับ ขอเข้าไปดู Constellation หน่อย เพราะค่ามันแปลกๆโอเคชัดเจนครับ ก็คือมัน error อยู่นะครับมันถูกกวนอยู่ก็สังเกตว่ากลุ่มดาวแตกกระจายค่า error ขึ้นมากมายขนาดนี้ไม่รอดนะครับ และ ถ้าขึ้นเยอะขนาดนี้มันไม่เป็นประเด็นนะครับเพราะยังไงก็รู้อยู่แล้วยังไงก็แยกออก นะครับ ค่าเบอร์ก็ค้างไว้ที่ E1 เลยแยกออกแน่นอนครับน่าจะไม่มีภาพหรือภาพค้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายครับไม่ยาก นะอย่างนี้คือดีครับ อย่างนี้คือดีสวยๆอย่างนี้คือดีนะครับเบอร์09 E09 นี่เรียกว่าดีอะไรประมาณนี้ครับ มันทำให้เราง่ายขึ้นนะครับคนนี้ทำให้เราง่ายขึ้น ช่วยให้เราง่ายขึ้นนะครับเวลาโดยเฉพาะเวลา กวนนิดนึงนานๆกวนทีนานๆกระตุกทีนะครับ ครึ่งชั่วโมงกระตุกทีนะครับมันต้องใช้นะครับแต่ถ้าขนาดนี้มันกระตุกตลอดอยู่แล้วมันง่ายครับง่าย แต่ตั้งนานๆกระตุกทีตรงนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ค่าตรงนี้ด้วยไม่ใช่เป็นเดิมทีจะเป็น ความแรงกับคุณภาพนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นค่า power กับค่า mer แล้วนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ mer ข้างบนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลอง หาสายอื่นดู นะครับ สายนี้ถูกกวน เราลองแก้กวนดู นะครับ3711โอเค อันนี้ดีขึ้นครับ ดีขึ้นอย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ดีเลยยังดีไม่หมด สมมติว่าตะกี้มันขึ้นเยอะเป็นหลักพันเลยนะครับเราแก้เสร็จมันดีขึ้น เราก็แค่รู้ว่ามันดีขึ้นนะครับมันยังไม่จบนะครับเนี่ยขึ้นไว้อย่างนี้มันไม่จบนะครับยังกวนอยู่นิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชัดเจนนะครับ E09 มันจะบอกเรามันจะหลอกเรานะครับเนี่ย09นานๆมันกระโดดลงไปทีหนึ่ง นะครับ มันจะทำให้เราหลงทางได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้ดีที่สุด แสดงว่าสายเส้นนี้หรือหัวลูกนี้หรือจานตำแหน่งนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ มันยังหลอกเราอยู่นะครับยัง ถ้าแก้ให้ดีกว่านี้ก็จงแก้นะประมาณนี้ครับสังเกตว่า E09 ค้างอยู่นานเลยนะครับ นานๆกระตุกทีอย่างที่ผมบอกครับ เนี่ยลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปแล้วเราแทบมองไม่ทันนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ามีตรงนี้เราไม่ต้องไปมองตรงนั้นแล้วครับมาดูตรงนี้ก็รู้เรื่อง กระตุกนิดนึงเขาก็จะขึ้นแล้วก็ค้างไว้บวกไว้ให้เราเลยครับ ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็น่าจะจบไป ก็อย่างที่บอกเปลี่ยนช่องก็เปลี่ยนกดขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับนะกดขึ้นลงได้เลย ครับง่ายขึ้นเยอะนะครับการใช้งานง่ายขึ้นเยอะ ทีนี้จะทำอะไรดีเอ่ย ก็ หน้านี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะจับภาพหน้าจอได้นะครับตรงนี้ ก็น่าจะผ่านไป ทีนี้ไปดู spectrum นิดนึงเนาะ ปุ่มสีเหลือง เนี่ยครับ spectrum สวยงามเร็วนะครับเร็วพอสมควรเลยล่ะ แล้วก็ ต้องการเร็วกว่านี้ก็ปรับ speed นะครับ ตอนนี้ full อยู่มา300นะครับ เกือบจะ real time เลยทีเดียวนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ทีนี้ก็ตั้ง bandwidth หรือ space เนี่ยให้ใหญ่ขึ้น นะครับพอใหญ่ขึ้นก็จะช้าลงนิดนึงนะครับอันนี้คือ full นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งเครื่องนี้ก็คือว่าสามารถปิดไฟเลี้ยงตรงนี้ได้นะครับ ก็คือปุ่มสีเขียว Polarize นะครับเนี่ยปิดแล้ว ปิดเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามีสัญญาณรบกวนรออยู่นะครับตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้สูงเลย 2001 สูงเลย นะครับ บางครั้ง บางเวลามันกวนจากข้างในก็มีนะครับ ดังนั้นหน้า spectrum นี่ก็มีไว้ดูกวนนะครับ ว่ากวนจากไหนกวนจากข้างในก็หมายความว่า มีสัญญาณ RF ทิ่มอยู่ข้างใน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือถ้ามันผิดปกติก็คือใช่เลยครับ ก็คือสมมุติว่านี่หน้าตาปกติของเขามีอะไรทิ่มขึ้นมาแปลกๆก็คือนั่นแหละครับสัญญาณรบกวน ดาวเทียมน่าจะจบ ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย น่าจะครบแล้ว ทีนี้ขอเป็น T2 บ้างนะครับT2 มาแล้ว ครับ ข้อดีของเครื่องนี้ก็คือว่า เขาจะมีค่า max ให้นะครับก็คือค่าสูงสุดเขาจะจำไว้ให้เหมือน max hold ล่ะครับ จำค่าสูงสุดไว้ให้ ดังนั้นเวลาเราปรับเสาหรือเวลาเราทำอะไรก็ตามแต่ ปรับบูตอะไรก็ตามแต่เขาจะจำค่าสูงสุดให้เรานะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์มากเอาปรับยกตัวอย่างปรับเสาแล้วกันขณะที่เราปรับเสากวาดหาสัญญาณอยู่ถ้าได้ความแรง60หรือ70ก็แล้วแต่เขาจะจำไว้ให้นะครับ อย่างตรงนี้ครับตอนนี้มันเขียนไว้66แต่ทางนี้มัน65อย่างเงี้ย นะครับก็คือทางนี้จะเป็นทางที่มันวิ่งได้ตามความเป็นจริงตรงนี้คือจำค่าสูงสุดไว้ ค่า mer ก็เช่นกันนะครับสมมุติว่าเราปรับเสาได้ค่า mer 30หรือ32แล้วแต่พอเราติดเสร็จ มันได้30แปลว่ามันตกไปนิดนึงมันเพี้ยนไปหน่อยนึงอย่างนี้เป็นต้นเราก็สามารถปรับรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เขาก็บอกความถี่บอก bandwidth ให้นะครับ บอกว่าเป็น T2 หรือเป็น T หรือเป็นอะไรก็จะบอกไว้ให้หมดนะครับทุกอย่าง จับภาพหน้าจอได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปดู Constellation ครับ เช่นกันครับเหมือนดาวเทียมถ้าสัญญาณดีก็จะสวยๆแบบนี้ถ้าสัญญาณไม่ดีก็จะแตกแล้วก็จะขึ้น Error ตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก ความแรงแล้วก็คุณภาพเปลี่ยนเป็นค่า power แล้วก็ค่า mer แทนนะครับ เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้ ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ครับ ทีนี้ ไป spectrum ข้อดีของรุ่นใหม่ก็คือว่าเราสามารถเข้าไปหาหน้า spectrum ได้โดยจากหน้านี้นะครับ ไม่ต้องกลับไปที่ spectrum เนี่ยครับมาแล้วครับนี่ spectrum โอเคเสร็จแล้ว ก็สามารถอ่านค่าตรงนี้ได้เลยเหมือนกันครับ แก้ไขอะไรให้ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ spectrum ก็เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มี S band ด้วยเดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนสายให้เป็น S band ก่อน โอเค ก็เช่นกันครับ spectrum ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ T นะครับ ก็คือ เป็นของเสาอากาศว่างั้น แต่สามารถ วัด S band ได้นะครับ เนี่ย S41 มาแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงนี้คือ Channel 21 นะครับ ก็คือวัดได้เลยอยู่ในหน้านี้ไม่เหมือน รุ่นเก่านะครับ ต้องไปหน้า ของเคเบิลก่อนคือ DVB-C ก่อนถึงจะวัดสเปควัด S band ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมานะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ spectrum ของตัวนี้นะครับ จะแยกช่องให้เราเห็นเป็นช่องๆนะครับ เห็นเป็น Channel Channel นะครับ จะไม่ติดกันเป็นพืดนะครับ มันจะชัดเจนว่าเรามีช่องอะไรอยู่ตรงไหน อย่าไม่เหมือนตัวเก่ามันจะติดกันหมดเราจะแยกไม่ออกนะครับ อันนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้แท่งนี้ก็คือ Channel 21 อันนี้ 22 ครับก็จะแบ่งเป็นช่องๆให้เป็น Channel Channel ให้นะครับชัดเจนนะครับ ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นหลายๆเรื่องนะครับ spectrum ดูแล้วกลุ่มดาวดูแล้ว ก็น่าจะหมดนะครับ หมายถึงแนะนำแค่นี้ก่อนเนาะรายละเอียดอย่างอื่น ถ้าใครสนใจซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นค่อยมาถามเพิ่มได้ นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เราวัดอยู่ที่40ฉะนั้น 40 แต่ว่าสัญญาณเส้นนี้มันเป็นไม่ใช่สัญญาณดิจิตอลมันก็เลยขึ้นแค่ค่า power นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เครื่องรุ่นเก่าก็วัดได้เหมือนกัน นะครับ พอเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วมันจะขึ้นหมดนะครับ ขึ้นค่า mer ค่าอะไรขึ้นหมด ก็ประมาณนี้ นะครับ ส่วนเคเบิลก็ไม่มีอะไร ก็คือถ้าใครจะวัดก็วัด ถ้าเป็นเจอยานเคเบิลก็วัดเคเบิลก็ไม่อะไรก็มี S band เหมือนเดิม นะครับ ดู S band เขาจะให้ดูทีละ6ช่องนะครับ6 channel นะครับเลื่อนไปอย่างนี้ได้ทีละ6ทีละ6อย่างเงี้ยครับ เลื่อนด้านข้างได้ขึ้นลงทีละ6อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไปทีละ6เหมือนกัน6หรือเปล่าใช่ ไปทีละ6เหมือนกันอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันTP ก็ไป7ได้8อันนี้ได้8นะไปทีละ8เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น8 2 16 8 3 24เนี่ยก็ว่าไปประมาณนี้นะครับ สามารถไปละทีละหลายๆช่องจะทำให้เราเลือกช่องเลือก TP ได้เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้มาถึง โหมด spectrum มันดูแล้วเนาะก็คือไม่ต้องเข้ามาตรงนี้แล้วมาจากข้างในเข้าได้เข้าตรงนี้ก็เหมือนกันก็จะมี spectrum satellite นะครับ spectrum ของ terrestrial แล้วก็ spectrum ของเคเบิลครับไม่มีอะไร ทีนี้ก็มาที่ network เช่นกันครับก็มี WiFi มี LAN แล้วก็เล่น YouTube ได้ตรงนี้เล่นได้เยอะครับสำหรับคนที่มีความรู้ด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัด ช่องรายการต่างๆนะครับแล้วก็ วัดไฟเบอร์แล้วก็ loop search มาดูที่ loop search นะครับ ตอนนี้เขาตั้งอยู่ที่ เป็น satellite เนาะ นะครับ ก็ขอเปลี่ยนเป็น T แล้วกัน เป็น T แล้วเป็น Terrestrial แล้ว สมมติว่าเราจะตั้งช่อง26มาแล้ว26เนี่ยมันจะง่ายอย่างนี้ครับ เสร็จแล้ว นะครับอันนี้เราจะตั้งช่อง32 27 31 32อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ตั้งให้มันครบ ที่เราต้องการเสิร์ชหานะครับ36อีกสักหนึ่งช่องประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็กดโอเค อันที่1ตั้งผิด อันที่1เป็น S26 นะครับต้องกลับไปแก้ ยังไม่ใช่ Channel 26 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตั้งได้8ช่อง ตรงนี้ก็ fiber optic นะครับก็วัดได้ ตั้งค่าแสงอะไรก็ว่าไปตั้งเป็นวัตต์ตั้งเป็น dBm ก็ว่าไป นะครับไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เล่นไฟล์ได้ไม่อะไรตรงนี้ก็ setting ต่างๆก็ไม่มีอะไรตั้งภาษาตั้งประเทศนะครับระบบพาว นะครับ output เป็นอะไรก็ว่าไปไม่มีอะไรนะครับ หลักๆก็ตรงนี้ครับตั้งเป็น dB ไมโครโวลต์ แล้วเราถนัดหรือใครถนัด dB dB ไมโครโวลต์ dB M โวลต์และ dBm ก็เลือกเอาครับปกติผมก็ถนัด dB ไมโครโวลต์ ครับ อันนี้ก็หลอดไฟแสงตรงนี้ นะครับ ก็ต้องหรี่ไฟก่อนมืดๆก่อน นะครับมืดๆเนาะ แล้วก็เปิดไฟ จึ๊กมองเห็นไหมมืดไป เห็นนิดนึงไหม อันนี้คือเปิดนะครับ นี่คือปิดพอเห็นนิดนึงนะมีแสงอยู่นิดนึงก็คือเปิดไฟให้ เวลาเราอยู่ที่มืดนะครับ ก็จะเปิดไฟมันจะมีแสงขึ้นมาเนี่ยครับพอเห็นอยู่นิดนึง ประมาณนั้น ครับผม ก็น่าจะจบแล้วกว้างๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เครื่องวัดตัวใหม่ นะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของความหล่อ อย่างที่บอกข้างบนนะครับนี่ข้างบน ข้างบน ตรงนี้นะครับมันก็จะถอดได้ นี่นะครับถอดได้ ค่อนข้างแน่น นะถอดไม่ออก <laughs> ก็คือถอดได้นะครับถอดได้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็เวลามันเสียเราก็เปลี่ยนได้ง่ายๆประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็เสียบ USB ได้นี้เสียบHDMI out เสียบ LAN แล้วก็ DC out นะครับ อันนี้ก็ AV out นะครับตรงนี้ก็ adapter in DC in ตรงนี้ก็ fiber นะครับ ด้านข้าง ตรงนี้ก็ AV in นะครับ AV in แล้วก็ HDMI in นะครับ ลำโพง ก็เป็นลำโพง2ตัวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ลำโพงนะมีไฟฉายด้วย นะครับอย่างอื่นก็น่าจะหมดแล้วน่าจะประมาณนี้สวัสดีครับ